คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องลูกสาวพ่อมด ซึ่งในวันนี้มาถ่ายทำกันที่สวนผลไม้แห่งหนึ่ง เนื่องจากสถานที่ไม่ได้สะดวกสบายเท่าในเมือง นักแสดงภายในกองจึงต้องคอยดูแลซึ่งกันและกัน
พี่หมีโอเคไหมคะพี่
นางเอกโนบอกอ่ะไม่ได้
ผู้หญิง ผู้ชายกองนี้ดีทั้งนั้น จ้าเล่นแต่ต้นนะ
แอะ ให้โดยการที่ผู้ชายนั่งเก้าอี้ และผู้หญิงยืนเนี่ยนะ สุภาพบุรุษกันมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่เจได้ใช้เวลาคลุกคลีอยู่ในกองมาได้ระยะหนึ่ง เจก็สัมผัสได้ถึงมวลแห่งความรักและการเอาใจใส่กันของทั้งหมอก้องและกุ๊บกิ๊บ
หาเห็บ หาเห็บกินด้วยกินเห็บมา สวัสดีค่ะพี่หมอ
เด็กพิเศษ พ่อแม่เขาแบบไม่ได้ดูแล
มีนักแสดงแย่ๆอย่างนี้ก็ปวดหัวหน่อยอ่ะไอ้พวกแบบ เล่นไม่รู้จักกาลเทศะ
กาลเทศะเนี่ย แปลว่าอะไรอ่ะ จิ๊บสนใจทำงานมั้ย ค่าตอนก็เบิกไปก่อนแล้ว ครับพี่เป็นอะไรวะหน้าซีดเลยใกล้ตาย
เป็นอะไรกับมากไหม เออเอาดิ จังฮะ ตายเลย เมื่อกี้ตายคิดถึงเลย ขอจำ
รักกันมาก แอะพระผู้จัดคะ ถ้าอยากจะให้กองสงบสุข เจ้ว่าควรจะแยกทั้งคู่ออกจากกันไกลๆเลยนะคะพีเอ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 
อย่าตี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 กันนะอย่าตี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 กันนะ
คุณผู้ชมคะฉากที่กำลังจะถ่ายทำกันต่อไปนี้ เป็นฉากที่พริมจะต้องปีนขึ้นต้นทุเรียน และแกล้งโยนทุเรียนลงมาใส่หมอก้อง เพื่อความสมจริง ผู้กำกับจึงได้ให้พริมปีนขึ้นต้นไม้จริง
เป็นลูกชายพ่อมดกูสวยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ มันยืดหยุ่นมันยืดหยุ่น ลูกพ่อมด ไม่เป็นไรมันยืดหยุ่นมันยืดหยุ่น
เสียวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยืดหยุ่นพี่อยู่ข้างบน
โอ้ย
อะไรหรอลูก มันเหมือนกับ
คุณพระช่วยสูงชะลูดมาก คุณผู้ชมค่ะเมื่อเห็นระดับความสูงที่พริมปีนขึ้นไปทีมงานในกองทุกคนจึงอดไม่ได้ที่จะห่วงใยพริม
พิมพ์ไหวเพราะว่าน่ะลูกมันหนักๆนะ
ทีมถ้าไม่ไหวต้องบอกนะ
ถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้ต้องบอกเลยนะไม่ต้องคิดมากนะลูกไม่ได้หรอก
ไม่ได้พิมพ์ระวังตะกร้า
อย่าไปพึ่งตะกร้า
ไม่ได้แข็งแรงขนาด
พี่แอตตีไปอยู่ข้างหลังแล้วยัน ให้น้องมัน
ไม่มีอะไรล็อกเลยตกมานี่หัวฟาดนี่สลบไปนะ
ขามันจะชาไม่ได้
แอะทุกคนคะ ถ้าจะเป็นห่วงกันมากขนาดนี้ เจ๊ว่าเอาน้องลงแล้วเอา stand-in ขึ้นไปแทนมันจะดีกว่าไหมคะเนี่ย
ได้ไหม
คุณผู้ชมคะเนื่องจากพริมมีสปิริตนักแสดงเลือดนักสู้อยู่เต็มตัวดังนั้นพริมจึงเลือกที่จะเล่นฉากนี้ด้วยตนเองโดยก่อนถ่ายทำก็ได้มีการซักซ้อมคิวกันซะก่อนด้วยการใช้ลูกมะพร้าวแทนทุเรียน
โยนมาไว้ตรงขาข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยนดีๆนะ
เดี๋ยวเฮ้ยคุณ เฮ้ย ปังตี คุณ
ถ้าเป็นทุเรียนกูตายนะเนี่ย
แอะ อันนี้เจ๊ก็เห็นด้วยนะคะหมอ ขนาดมะพร้าวยังขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นทุเรียนจริงล่ะก็ เจ๊ว่าหมอเตรียมแอดมิดเลยดีกว่านะคะนาง
ตะคริวกินใช่ไหม
ถึงไว้
นี่มันเป็นหมอจริงใช่ไหม
พอแล้ว
ไม่ลองนิดเดียวหมอเป็นหมอกลัว